After Work Podcast Give you good inspiration. ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ ไปต่อหรือพอแค่นี้ เป็นประโยคที่อ่านแล้วอดขำไม่ได้ ซึ่งพี่เอ๋นิ้วกลมได้พูดถึงในเล่มนี้บ่อยๆอยู่หลายหน้า คนที่เคยผ่านสนามการวิ่งคงจะเข้าใจคำนี้ดี เมื่อไปถึงจุดๆหนึ่งที่ร่างกายบอกไม่ไหวแล้ว ใจเรานี่แหละครับ จะเป็นตัวตัดสิน ว่าจะไปต่อหรือไม่ นักวิ่งคงทราบดีว่าจิตใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในการวิ่งในแต่ละครั้ง ผมกำลังจะสรุปสิ่งที่ได้จากการอ่าน Ultraman เส้นชัยไร้เหตุผล ของพี่เอกนิ้วกลมกันครับ ซึ่งผมพูดได้เต็มปากเลยว่า เล่มนี้คือเล่มที่ดีที่สุดแห่งปีที่ผมเคยอ่านมาหลายเล่ม เล่มที่ผมอ่านแล้วอินที่สุด อ่านแล้วไม่อยากจะวาง คอยลุ้นไปกับพี่เอตลอดเส้นทางการซ้อมไปถึงการแข่งขันวิ่งเทรล ร้อยกิโลเมตรภายใน สามสิบ ชั่วโมง ให้จบตามเกณฑ์ที่กำหนดที่สนาม เอส เค หนึ่งร้อย ที่ฮ่องกงครับ คือผมอ่านลากยาวกว่าจะจบก็ตีสองครึ่งของเมื่อคืนในวันที่ สิบ ธันวาคม เพราะเหมือนได้รับพลังอัลต้าจากพี่เอ ที่ถ่ายทอดเขียนลงมาคือพี่แกยังไม่ยอมแพ้ แล้วเราจะยอมแพ้ได้อย่างไร ต้องอ่านให้จบรวดเดียวสิ <laughs> อีกอย่างคือมาสนุกจนวางไม่ลงครับ คือพออ่านจบไฟภายในร่างกายมันก็ได้โชติช่วงออกมาว่า เราต้องจบแบบเขาสักครั้งในชีวิตบ้าง ถ้าผมทำก็คงเริ่มจากติดลบเลยเหมือนกันนะครับ คือสภาพปอดที่ป่วยเป็นโรคโควิดลงปอด แต่ในตอนสมัยเรียนก็เคยผ่านการแข่งขันวิ่งเร็วมาบ้าง มีหลายเหรียญทอง แต่มันคือคนละสกิลกันเลย อันนี้ผมเข้าใจดี เคยวิ่งไกลสุดก็การแข่งขัน สิบ กิโลเมตร ผมว่าจะลองดูสักตั้งครับ ค่อยๆขยับความยาวของระยะทางไปในแต่ละรายการ ผมขอกลับเข้าสู่แง่คิดที่ผมได้จากเส้นทาง Ultraman ของพี่เอต่อนะครับ ผมขอย่อยมาเป็นข้อๆเพื่อแบ่งแง่คิดได้ชัดเจนอย่างนี้ครับ ข้อหนึ่ง ประโยคที่ว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ มันลึกซึ้งมากที่ไม่จำเป็นต้องเอามาใช้ในแค่สนามวิ่งอย่างเดียว ในการแข่งขันในระยะทางที่ไกลผมเชื่อว่า ทุกคนเคยต้องพบเจอกับประโยคนี้อยู่บ้าง แต่มันจะมีความดังภายในใจของแต่ละคนที่แตกต่างกัน เมื่อถึงจุดที่ร่างกายบอกว่าไม่ไหว มันจะมีคำถามประโยคหนึ่งภายในสมองถามมาว่า เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ มีแต่เพียงจิตใจเราที่ตอบได้ว่าจะสู้ต่อหรือไม่ การตัดสินใจเหล่านี้ล้วนเกิดมาจากการฝึกฝนบ่มเพาะไม่ใช่เฉพาะร่างกาย จิตใจก็ต้องทำด้วยเช่นกันครับ การที่จะต้องทนทานต่อความยากลำบากต่ออุปสรรคต่างๆ นักวิ่งหลายคนผมเชื่อว่าพวกเขาก็คงอยากตั้งคำถามเหล่านี้ภายในจิตใจของเขาอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งทักษะเหล่านี้เราสามารถนำมาใช้ได้กับชีวิตการทำงานเช่นกัน การวิ่งมันช่วยหล่อหลอมจิตใจเราให้แข็งแกร่งขึ้น ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่เข้ามา เมื่อใจเราบอกว่าได้ ผมเชื่อว่าเราต้องหาทุกวิถีทางเพื่อไปมันให้ได้ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร เส้นบางๆที่กั้นระหว่างอีโก้กับใจที่ไม่ยอมแพ้คั่นกันอยู่นิดเดียว หลายครั้งในที่ทำงาน ผมมักจะรั้นทำในสิ่งที่คนอื่นว่าเป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นได้ เพราะผมมองที่ผลลัพธ์มากกว่าถ้ามันเกิดขึ้นจะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรมากแค่ไหน ถึงแม้ว่าจะขัดใจใครบ้าง ผมก็ยอมทำ ผมมองที่ผลลัพธ์มากกว่า ที่ความเชื่อคนอื่นอาจจะมองไม่เห็น หรือไม่กล้าพอที่จะลงมือทำ ผมว่าความเป็น Ultraman หรืออัลตร้าวูแมนไม่จำเป็นต้องเกิดที่สนามวิ่งเสมอไปครับ สนามชีวิตจริงเราก็ทำได้เช่นกันครับ ข้อสอง มิตรแท้คือต้องกล้าพอที่จะให้เพื่อนไปก่อน ถ้าสเต็ปการเดินเราไม่เท่ากัน ในการวิ่งของพี่เอ พี่เอมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าพี่วิน ซึ่งเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนสถาปัตย์ ได้เป็นบัดดี้วิ่งไปด้วยกันก็คือ พี่ทั้งสองคนได้ตกลงกันว่าเราจะวิ่งช่วยกันไปจนถึงที่สุด แต่ถ้าร่างกายใครไม่ไหวจริงๆ หรือบาดเจ็บ เราต้องให้อีกคนไปต่อโดยไม่หมางใจกัน ยอมให้ไปด้วยความสบายใจ ผมว่าได้ใจมากๆครับ คือเพื่อนยอมให้เพื่อนไปก่อน ถ้าเราสเต็ปไม่เท่ากัน เราไม่ได้ทิ้งกัน เรายังให้กำลังใจกัน และมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน นั่นคือกุญแจสำคัญในเรื่องของมุมมองครับ เพราะในท้ายที่สุด เราไปเจอกันได้ที่เส้นชัย เราอาจจะไปถึงเป้าหมายคนละเวลา แต่มันคือจุดหมายเดียวกันครับ และข้อสาม การรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการวิ่งร้อยกิโลเมตร บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่บ้า จะทำไปเพื่ออะไร ต้องทรมานตัวเองขนาดนั้นเลยหรอ เพราะเราต้องวิ่งข้ามวันข้ามคืนไม่ได้นอนตลอด สามสิบ ชั่วโมง หรือน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและจิตใจของแต่ละคน ที่ไม่เท่ากัน บวกด้วยการฝึกซ้อม ที่พร้อมมากแค่ไหน คนที่วิ่งส่วนใหญ่พี่เอบอกว่าหลายคน เริ่มต้องการทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้น เมื่อต้องพบเจอกับอุปสรรคที่ยากลำบาก ต้องทรมานร่างกายตัวเอง ต้องข้ามผ่านขีดจำกัดของร่างกาย เพียงแค่อยากรู้ว่าจิตใจตอนนั้นกำลังคิดอะไร และจะตัดสินใจแบบไหน หรือบางคนมาเพื่อต้องการฝึกตัวเองให้แกร่งขึ้น ทางด้านจิตใจและร่างกาย หลายคนบอกว่า เขาได้เปลี่ยนมุมมองกับการใช้ชีวิตไปเลย เมื่อผ่านการวิ่งในครั้งนี้ มีความทนทายาต่ออุปสรรคต่างๆได้มากขึ้น มีจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้น ส่วนรางวัลถือว่าเป็นกำไรและรางวัลของชีวิต หลักๆคือต้องการสำรวจภายในจิตใจของตัวเองมากกว่าที่มาลงแข่งในระยะทางที่ยาวแบบนี้ การที่เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับ ในการดำเนินชีวิตของเราไม่ว่าเรื่องไหนก็ตาม รวมทั้งเรื่องของการทำงานด้วยครับ คนที่รู้จักตัวเองมีวินัยที่มาก และมีความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ผมเชื่อว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตที่สูงด้วยเช่นกันครับ และนี่ก็คือแง่คิดที่ผมได้จากการอ่านนะครับ ผมคิดว่าเป็นหนังสือที่ดีประจำปีนี้เลยก็ได้ครับ เพื่อนๆน่าจะลองหามาอ่านบ้างนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทั้งความสนุกและข้อคิดดีๆในระหว่างทางของพี่เอมากๆครับ ผมหวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์กันนะครับ ขอให้พลังอัลต้าในตัวทุกคนจงลุกขึ้นมาทำในสิ่งต่างๆที่ยากในชีวิตนะครับ เราเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ After Work สวัสดีครับ